สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการเกษตรกรปัญญาดีมาพบกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับทุกๆวันจันทร์อังคารพุธ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะครับ และเกษตรกรปัญญาดีของเราสัปดาห์นี้นะครับอยู่ที่จังหวัดนครนายกชื่อว่าพี่ชาตรีโสวรรณตระกูลนะครับเป็นเจ้าของสวนทุเรียนที่ชื่อละอองฟ้าครับ พี่ชาตรีครับนี่ โดยภาพรวมนี้ทั้งสวนนี้มีทั้งหมดกี่ไร่ครับที่ตอนนี้ดูแลแบบจริงจังเลยฮะ
ก็เอ่อสามสิบไร่ครับ
สามสิบไร่
ครับ
เป็นสวนทุเรียนหมดเลยไหมฮะสามสิบไร่นี้
อ่าสวนทุเรียนสิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่นี่คือเป็นทุเรียนอืม
ที่นี่มีประมาณห้าสิบกว่าพัน
แล้วก็เป็นทุเรียนพันธุ์พันธุ์ดั้งเดิม
ครับ ครับ
เลยไหมครับ
ครับเป็นอ่าเป็นพันธุ์ดั้งเดิมส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็เกิดขึ้นจากการผสมข้ามพันธุ์ของทุเรียนที่นี่ส่วนหนึ่ง
อ๋อ
คือพอพอ ย้ายพันธุ์จากกรุงเทพมาจากที่นี่แล้วเนี่ย
ครับ อืม
มีการใช้เมล็ดพันธุ์ที่ผสม
ครับ
ข้ามพันธุ์กันแล้ว
อืมอืมแสดงว่าตอนนี้ก็คือนอกจากมีทุเรียนพันธุ์ดั้งเดิมที่
นะครับ
ที่ปลูกแล้วก็คือมีมีพันธุ์ใหม่ๆที่มันมีการผสมข้ามพันธุ์กันเหมือนกับมันมีการปรับปรุงพัฒนาของโดยระบบธรรมชาติเองใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ติดลูกมั้งหรือเปล่า มียังลูกเล็กๆอยู่
ต้นนี้นี่ เหมือนแบบทรงทรงสวยเลยนะครับสูงขึ้นไปแล้วก็
ครับ ครับก็มี
แผ่ก้านออก
เอ่อเริ่มมีผลแล้วฮะ
อันนี้พันธุ์อะไรครับ
อันนี้เป็นพันธุ์ละอองฟ้าเลย
อ๋อเป็นพันธุ์ที่ชื่อของสวนเลยพันธุ์ละอองฟ้า
ครับ ใช่ ชื่อนี่ก็เป็นความภูมิใจพันหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นลูกผสม แล้วมันเกิดที่นี่ คือหลังจากปลูกย้ายพันธุ์ต่างๆจากกรุงเทพมาแล้วเนี่ย
ครับ
พอที่นี่มีมีผลแล้วเนี่ยก็เอาเมล็ดที่เกิดที่นี่เพาะ
อ๋อ
พ่อพ่อเป็นคนเพาะ
ครับ
ครับเพาะออกมาแล้วเนี่ยก็ทดลองปลูกปรากฏว่า มันมีลักษณะที่คล้ายกันระหว่างหมอนทองกับก้านยาว
อืม
แล้วก็เนื้อในเนี่ยคือคนที่นักนิยมทุเรียนเนี่ยมาชิม คือห้าคนเนี่ยบอกว่าเหมือนหมอนทอง
ครับ
อีกห้าคนเนี่ยบอกเหมือนก้านยาวแต่มันมันไม่เอียงไปทางใดทางหนึ่ง
ครับ
มันก็เลยเป็นลักษณะ ประจำพันธุ์ของพันธุ์นี้ซึ่งเขาถูกต้อนรับได้เร็วมาก
ครับอืม
คือคือพอชิมแล้วเนี่ยโอเคเลยอร่อย
ชื่อละอองฟ้าเป็นเป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นใหม่หรือว่าเป็นชื่อประจำพันธุ์นี้อยู่แล้วครับ
เป็นชื่อสวนที่คุณพ่อตั้งที่นี่
อืมอืม
อยู่ที่นี่แล้วแล้วก็เกิดความผูกพันแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีชื่อนะ
ครับ
ก็จะมีคนถามว่าเออชื่อที่นี่มันสวนอะไรยังไง
อืม
ครับท่านก็ให้ชื่อว่าสวนละอองฟ้าเพราะแต่ก่อนนี่มันมันชุ่มชื้นอะ แล้วมันมันมันเนี่ยอากาศร้อนๆแล้วบางทีมันชื้น มันจะมีละอองคล้ายๆ
อ๋อครับ
อ่าฝนแต่มันไม่ใช่ฝนอ่ะ
อืมอืม
มันเป็นเป็นแค่ละอองลงมา
อืม
ถ้าชาวทะเลเขาเรียกระเหย
อืม
คือคือมันไม่ใช่ฝน
ครับ
มันเป็นลมร้อนที่ มีมีละอองน้ำลงมาด้วย
อืม
ครับแล้วก็ บางทีคุณมาอยู่ที่เนี่ยบางทีอย่างร้อนๆอยู่เนี่ยบางทีมันจะมีลมเย็นๆวูบมาอะไรอย่างเงี้ยการตั้งชื่อเนี่ยก็อยากให้นึกถึง
อืม
ธรรมชาติ
ครับก็เลยเป็นละอองฟ้า
ละอองฟ้า
ซึ่งก็สอดคล้องกับชื่อพันธุ์ทุเรียนด้วย
ใช่คือก็เอา
อย่างต้นนี้ก็คือพันธุ์ละอองฟ้า
ครับ ครับ
ครอบครัวโสวรรณตระกูลนะครับมีสวนทุเรียนมานับตั้งแต่รุ่นของคุณปู่กระทั่งส่งต่อมายังคุณพ่อแล้วก็เป็นพี่ชาตรีในปัจจุบันนะครับซึ่งก่อนหน้าที่จะเป็นสวนทุเรียนที่จังหวัดนครนายกสวนทุเรียนดั้งเดิมของตระกูลนั้นอยู่ที่แถวทุ่งบางพระครูหรือว่าในเขตบางพลัดในปัจจุบัน จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับเริ่มมีน้ำท่วมใหญ่ทั่วกรุงเทพมหานครมีการตัดถนนผ่ากลางสวนแล้วก็เริ่มมีน้ำเค็มหนุนเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยามากขึ้นทุกปีนะครับคุณพ่อของพี่ชาตรีจึงเริ่มที่จะมองหาที่ดินใหม่เพื่อที่จะทำสวนทุเรียนใหม่จนกระทั่งได้มาพบกับที่ดินในหุบเขาเล็กๆแถบตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกในปัจจุบันครับ
การเดินทางที่มาค้นพบเนี่ยก็บอกว่า พ่อบอกว่า มาเจอวัดเขาทุเรียนกับ ตำบล หมู่บ้านเขาทุเรียนเนี่ยก็เชื่อว่ามันมีทุเรียนแล้วมันอยู่ใกล้ แล้วก็สอบถามพระสอบถามผู้ใหญ่บ้านกำนันก็บอกว่าเคยมี
คือโดยการตัดสินใจว่า จะใช้ที่นี่เป็นพื้นที่ในการทำสวนทุเรียนก็เพราะว่าหนึ่งคือมีชื่อของพื้นที่ที่เป็นเกี่ยวข้องกับทุเรียนใช่ไหมคือนอกจากชื่อผมว่าเรื่องของสภาพแวดล้อมพื้นที่
ครับ ครับ
น่าจะมีส่วนในการตัดสินใจด้วยไหมครับ
ท่านบอกว่ามันเป็นหุบเขา
อืม
มันมันมันหลบลม
อืม
คือทุเรียนเนี่ยถ้าไปอยู่ที่โล่งเนี่ย เขาเขาลูกใหญ่
ครับ
มันจะโค่นล้มได้ง่ายกิ่งก็ไม่ไม่ไม่แข็งแรงเหมือนเหมือนพืชท้องถิ่นเป็นที่ลาดเชิงเขาท่านบอกว่าอนาคตต่อไปเนี่ย ถ้าใบมันชนกันแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องให้น้ำให้ปุ๋ย
อืม มาทีแรกนี่คุณพ่อปลูกทุเรียนพันธุ์พันธุ์เดียวหรือว่าน้อยพันธุ์เลยไหมหรือว่าปลูกหลายๆพันธุ์
หลายพันธุ์ครับเพราะว่าแต่ก็เน้นหลักชะนีเนี่ยก็เป็นพันธุ์ที่ดีที่สุดตอนนั้นคือคือพันธุ์ที่ดีเนี่ยหมายถึง
อืม
ขายง่ายคนรู้จัก
ครับ
มีชะนีค่อนข้างเยอะแต่ท่านก็ไม่ได้ทิ้งพันธุ์อื่นๆ
อืม
ก็บอกว่าพันธุ์พวกนี้มันมีคุณค่า ครับก็ย้ายออกมาทั้งหมด เท่าที่จะทำได้คือปลูกจนออกลูกแล้วก็ตอนมาทาบกิ่งมาบ้างอะไรมาบ้างก็เริ่มมาลงปลูกตั้งแต่ สองพันห้าร้อยแปด
อืม
พอปีเอ่อ เอ่อหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดอะไรประมาณนี้ก็ออกผลค่อนข้างดกครับ
อืม
คือติดแทบทุกต้น
ครับ
คือประมาณเจ็ดร้อยกว่าต้น วันนึงก็ตัดหลายตันนะสมัยก่อน
ก่อนหน้าที่พี่ชาตรีจะได้มารับช่วงต่อในการดูแลสวนทุเรียนละอองฟ้านั้นนะครับ หลังจากที่เรียนจบด้านศิลปะมานะครับ พี่ชาตรีก็ไปใช้ชีวิตกับครอบครัวอยู่ที่เกาะสีชัง ด้วยการเป็นศิลปินวาดภาพนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตเป็นชาวประมงเช่นเดียวกับคนในเกาะนั้นนะครับ จนกระทั่งในวันที่คุณพ่อได้เสียชีวิตแล้วก็มอบมรดกชิ้นสุดท้ายที่เป็นสวนทุเรียนละอองฟ้าให้กับพี่ชาตรี หลังจากนั้นพี่ชาตรีจึงเริ่มที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ แล้วก็สืบทอดจิตวิญญาณของการเป็นชาวสวนทุเรียนแบบดั้งเดิมที่คุณพ่อต้องการไว้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันจิตวิญญาณของศิลปินที่อยู่ในตัวของพี่ชาตรีก็ไม่เคยจางหายไปด้วยเช่นกัน และเมื่อศิลปะและทุเรียนมาพบกันนะครับ ความงามในแบบธรรมชาติที่รู้สึกผ่านการสัมผัสด้วยมือ ตา จมูก ลิ้น และหัวใจจึงก่อขึ้นเป็นรูปเป็นร่าง และกลายเป็นความสุขที่เรียกว่าสุนทรียะ อย่างนี้นี่แบบคือถ้ามาสวนทุเรียนนี่ถ้าจะมาให้ถึงจริงๆ แล้วเขาจะเข้าถึง คำว่าสุนทรียะที่พี่ชาตรีพูดต้องชิมจริงๆนะครับคำว่าทุเรียนเนี่ยนะฮะอืม
คือเราเราเรารู้จักเขามากขึ้นมากกว่า
อืมอืมอืม
เราไม่ชอบ กลิ่นแรงเราก็ทานให้มันห่างหน่อยใช่ไหม
อ่า
แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเราอยู่ในสวนเนี่ยเราเรามีทางเลือกเยอะ
ครับ
แต่ถ้าเราไป เอ่ออยู่กับคนที่ไม่เข้าใจเนี่ย คือสักแต่ว่าทำทุเรียนเนี่ยก็จะไปยัดเยียดให้เขาอ่ะเขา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 ได้ไปเนี่ยโอเคเป็นพันธุ์ที่เลือกจริงแต่ว่าระยะการทานเนี่ยมันมันมัน
ครับ
อ่าไม่ไม่ไม่เฉพาะเจาะจงตรงใจเราเหมือนเหมือนเหมือนการทำอาหารนะฮะ
อืม ครับ
คือสั่งอาหารบางทียกตัวอย่างอย่างสเต็กเนี่ยมันจะมีใช่ไหมครับเลือด
ครับ
แดงๆหน่อยสุกมากสุกน้อยมีเดียมอะไรต่างๆอย่างนี้เนี่ย
อาอา อาครับ ครับ
เนี่ยทุเรียนผลไม้ก็เหมือนกัน
อืม
เพียงแต่ไม่ต้องทำอะไรเลย คือรอ เพราะว่าถ้าจะกินทุเรียนให้อร่อยหรือ อ่ามีทุเรียนในดวงใจเนี่ยเราเราต้องรู้ด้วยว่า พันธุ์ไหนที่เราจะกินระยะไหนแต่ละพันธุ์ในระยะการกินไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ นี่ อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้พันธุ์
นมสดครับ
พันธุ์นมสด
ครับ
อืมต้องมีที่มาแน่ๆครับนมสดทำไมฮะ
ครับ แต่ก่อนสมัยก่อนดกแล้วก็ไม่มีคนรู้จัก
อืม
คือแต่ก่อนนั้นเขายังไม่มีชื่อ
ครับ
ก็เป็นพันธุ์ที่ตั้งชื่อภายหลังว่าพันธุ์นมสดตามตามลักษณะเนื้อของเขาเนื้อของเขาเนี่ยหวานจัดแล้วมีกลิ่นที่หอมแต่ว่านิ่ม
อืม อืม
คือพอสุกแล้วเนี่ยจะนิ่มเลยคือเป็นครีมเลยคล้ายๆเหมือนเหมือนน้ำนมอะนะ
อ๋อ
ในลูก แต่ถึงกระนั้นเนี่ยเราชิมแล้วเนี่ยเรารู้ว่ามันอร่อย
ครับ
ถามพันธุ์อะไรเนี่ยบอกเราก็บอกนมสดเอ้ยมันมันทำไมนมสดทำไมมันถึงพันธุ์นมสดไม่เห็นเคยได้ยินนะบอกว่า
อา
อ้าวแกไม่รู้จักไง นมกล่องอะใช่ไหมต้องเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็หลอดเสียบดูได้เลยอะไรเงี้ยเขาก็สนใจว่าเออสิบบาทมันก็กินได้
อา เออๆ อืม
ปรากฏว่าเขาไปกินจริงๆแล้วมันอร่อย
อืม
ก็คนก็ซื้อไปกินเรื่อยนะครับเพราะมันราคาไม่แพง
อืม
บางลูกเนี่ยมันก็ไม่ได้เละ ครับ
ครับ
แต่ถึงเละแล้วก็ไม่มันไม่ขม
อืม
คือยังยังทานได้อยู่ต่อมาต่อมาเนี่ยก็มีคนที่ เอาไปแช่เย็นในช่องฟรีซเนี่ยมันก็จะเป็นไอติมก็คือมันจะไม่แข็งอ่ะ
อืม อืม
เพราะมันมีครีมอยู่มาก
ครับ
เขาก็มากวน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 แล้วก็ กินแบบไอติมนะพูดแล้วน้ำลายไหล
<laughs> ก็เลยเป็นที่มาของ
นม
พันธุ์นมสด
นมสดฮะคือคือถ้าจะทานให้อร่อยเนี่ยต้องแช่แข็ง
อ๋อ ครับ
เป็นเป็นไอติม
อา
นะครับ
ถามเพื่อเน้นย้ำอีกทีหนึ่งแล้วทุกวันนี้จริงๆสิ่งที่ที่เราคาดหวังสิ่งที่เรากำลังดำเนินไปกับสวนทุเรียนแห่งนี้เนี่ยเราต้อง เราอยากจะให้ทุเรียนแห่งนี้เป็นเป็นสวนทุเรียนแบบไหนยังไง มีประโยชน์ยังไงอะไรเงี้ยครับ
เรื่องของความรู้เกี่ยวกับเรื่องทุเรียน
อืม
คือความรู้ผ่านการชิม การศึกษาใน ระบบที่เขาเจริญเติบโตด้วยคือการการมีชีวิตอยู่ของเขา
อืม ครับอืม
ตอนนี้เนี่ยพอพอเรา เอ่อเข้าใจว่ามันมีคุณค่าแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะรักทุกพันธุ์แล้วแนวทางเนี่ยก็คือ เราคิดว่าวิถีเนี่ยมันคือเป้าหมายคือหมายความว่าเออเราเราทำในทางนี้นะ เราตั้งใจว่าจะไม่เบียดเบียน นะครับพอไม่เบียดเบียนเนี่ยมันก็จะไม่เบียดเบียนทั้งทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งสัตว์ทั้ง พันธุ์พืชอะไรต่างๆคือเราเราเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ คือไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงอะไร ครับแล้วจริงๆเรามันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว คือธรรมชาติเขาก็เอื้ออย่างนั้นอยู่แล้ว คือหมายถึงจะให้เราเข้าไปเป็น ส่วนหนึ่งของระบบนิเวศด้วย
สายเลือดลูกหลานชาวสวนทุเรียนย่อมเข้มข้นไม่แพ้จิตวิญญาณของศิลปินนะครับ และเมื่อการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างศิลปะและก็ทุเรียนเกิดขึ้นจึงก่อกำเนิดเป็นสวนละอองฟ้าที่มีเรื่องราวมีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และในยุคที่ผู้คนรู้จักทุเรียนเพียงไม่กี่พันนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอนทองชะนีก้านยาวหรือว่าเม็ดกระดุม สุนทรียะที่เกิดจากการกินทุเรียนของคนปลูกและก็คนบริโภคนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เราจะรู้จักทุเรียนกว่า ห้าสิบ สายพันธุ์ผ่านรสชาติกลิ่นรูปทรงเนื้อในกิ่งก้านใบจะต่างจากทุเรียนที่เรารู้จักมากน้อยเพียงใดมาลองลิ้มชิมรสแล้วก็เปลี่ยนโลกทั้งโลกของการรับรู้เรื่องของทุเรียนได้ไปกับพี่ชาตรีโสวรรณตระกูลเจ้าของสวนละอองฟ้าที่จังหวัดนครนายกกับเกษตรกรปัญญาดีวันนี้ครับ ทุเรียนหรือที่เขียนภาษาอังกฤษว่าดูเรียนเป็นคำมาจากภาษาบาเลดูรี่ที่แปลว่ามีหนามเป็นราชาแห่งผลไม้เป็นพืชพื้นเมืองของประเทศในแถบมาลายู เป็นผลไม้มีหนามที่มีกลิ่นเฉพาะตัวที่ทำให้หลายคนหลงไหลและหลายคนชิงชังนะครับ ทุเรียนเป็นที่รู้จักและบริโภคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ แต่ในโลกตะวันตกนั้นทุเรียนกลับเป็นที่รู้จักเพียงไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมา มีหลักฐานยืนยันถึงการปลูกทุเรียนในสมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจากบันทึกของเดลาลูแบร์หัวหน้าคณะทูตฝรั่งเศสในสมัยนั้นระบุไว้ว่า ดูเรียนชาวสยามเรียกว่าทูนเรียนเป็นผลไม้ที่นิยมกันมากในแถบนี้กระทั่งเมื่อมีการนำพันธุ์มาปลูกในที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอาณาจักรแห่งความหลากหลายของทุเรียนก็ถือกำเนิดขึ้น
พูดถึงภาพรวมของ คนในสมัยนั้น คือ เอ่อมีเขามีเวลาพอที่จะเข้าถึงในในสิ่งที่เขาทำสมัยนั้นเนี่ยผมว่าเป็นยุคทองของเอ่อไม้ผล
อืม
สำหรับทุเรียนเลยที่อยู่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
แล้วก็ทุเรียนเองเนี่ยเขาก็มีความหลากหลายในเรื่องของการพัฒนาพันธุ์
ครับ
คือจะมีพันธุ์หลากหลายมากในในในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาไล่ตั้งแต่บางโคร่มาเลยคือคือดินดีอะครับ
อืม
แล้วก็ใกล้กับคือพระราชวังนี่ก็อยู่อยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันพันธุ์ต่างๆเนี่ยโดยมากจากทั่วประเทศเนี่ยหรือจากทั่วโลกเนี่ยก็ จะมารวมไว้ที่สวนมัฆวานนะนะสวนจิตอะไรที่ที่เป็นของราชการในสมัยนั้นพันธุ์พืชต่างๆที่ดีๆเนี่ยโดยมากเนี่ยจะไปรวมอยู่ที่นั่นก่อน
อืม
แล้วก็ ออกมาโดยท่านเจ้าพระยาอะไรต่างๆซึ่งพระบรรเจิดวิชาชาญเนี่ยท่านก็เขียนเป็นหนังสือไปเลยแต่ว่าท่านรักทุเรียนมากอะไรมากก็เป็นยุคๆในสมัยนั้น
ครับ
พ่อส่วนพ่อเนี่ยรับมรดกมาก็ ประมาณปีสองสี่ คือคือผมไม่แน่ใจว่าปีไหนแต่สองสี่หกศูนย์เนี่ยน้ำท่วมครั้งหนึ่ง
อืม
ก็คือ ต้นทุเรียนที่เป็นมรดกเนี่ยตายไปก่อนแล้วรุ่นหนึ่ง
อืม
แล้วท่านก็ปลูกใหม่ พอปลูกใหม่อีกครั้งหนึ่งก็น้ำท่วมสองสี่แปดห้า
อืม
ครับซึ่งตรงนี้ผมยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นในรายละเอียดมันไม่มี
ครับ
ก็คือเล่าเล่าเป็นเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญสำคัญ
อืม
นะครับท่านคือท่านผ่าน วิกฤตคือน้ำท่วมใหญ่มาสองครั้ง
ครับ
ท่านถึงได้เห็นว่าการพัฒนาพันธุ์เนี่ยเกิดจากการเพาะเมล็ดถ้าเรา ถ้าเกิดไม่มีน้ำท่วมใหญ่ถึงสองครั้งเนี่ย เราอาจจะมีพันธุ์ไม่เยอะขนาดนี้
อืม
พอมีน้ำท่วมเนี่ยทุกคนก็ ใช้เมล็ดเท่าที่มีอยู่เพาะพันธุ์ขึ้นมานะครับการหากิ่งตอน
ครับ
มาปลูกอะไรต่างๆนี่ก็เริ่มเริ่มค้นหา
อืม
นะครับมีการพัฒนาพันธุ์กันอย่างอย่าง เห็นได้ชัดที่ที่ยังที่ยังชัดเจนอยู่ก็ที่เมืองนนท์
อืม
คือยังมีคนที่ติดตามเรื่องราวของทุเรียนอยู่มันไม่ได้มีแค่รสชาติอย่างเดียวมันมีการพัฒนาพันธุ์ด้วยแล้วก็
อืม
แต่ละพันธุ์เนี่ยอยู่ที่คนดูแลด้วยสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยการที่จะทำทุเรียนให้มีคุณภาพเนี่ยก็ก็มีการพัฒนาด้วยครับ
อืม อืม คือคืออันนี้เป็นทุเรียนพันธุ์ใหม่
ครับ
ที่ไม่แน่ใจว่า จะอยู่ระหว่างรวงหรือไม่ก็
ครับ
กระเทย
ใช่ใช่
เอาต้นนี้มาปลูกนี่เราปลูกด้วยเม็ดหรือว่าปลูกด้วยวิธีไหนฮะ
อันนี้ทาบฮะทาบทาบแต่เราจำไม่ได้แล้วว่าพันธุ์อะไร
ทาบกิ่ง อ๋อคือมันมีมีต้นมาแต่เราเราไม่ชัวร์ว่าเบื้องต้นเป็นพันธุ์อะไร
ครับ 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 ใช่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 
ซึ่งในการ ดูเนี่ยคือหนึ่งนอกจากที่ว่ารอให้มันออกลูกก่อน
ครับครับ
แล้วต้องรอให้ชิมด้วยอย่างนี้เหรอครับ
ครับครับคือการปลูกเนี่ยบางทีเนี่ย
อ๋อ
อาจจะเกิดการผิดพลาดได้เหมือนกันคือระบบที่ปลูกเยอะๆเนี่ย
อืม
บางทีต้นตอเขาแข็งแรงเนี่ย
ครับ
ไอ้ยอดที่เราทำไว้นี่เขาตายไปเมื่อไหร่ไม่รู้แล้วไอ้ตอนี่ก็งอก
ไอ้ตอก็ขึ้นแทนเอออ๋อที่บอกว่าลวงเนี่ยเป็นเป็นพันธุ์ใหม่นี่จริงๆพันธุ์ลวงนี้เคยมีอยู่แล้วป่ะครับ
ใช่ใช่ใช่ โอ้เป็นพันธุ์ดั้งเดิมเลย
เป็นพันธุ์ดั้งเดิมเลยอ๋อแสดงว่ามันหายไปอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับเป็น ใช่เป็นเป็นเป็นแม่ของหมอนทองด้วยซ้ำไปคุณดูลักษณะหนามเนี่ยถ้ามองที่ที่หนามอ่าที่ที่เขามีมีมีหนามที่สมบูรณ์เนี่ยนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็มองดูว่าคล้ายหมอนทองเหมือนกัน
อ่าผมก็นึกว่าหมอนทองทีแรกเคยกินหมอนทองแล้วลูกๆอย่างนี้
ครับครับ แต่หมอนทองนี่ก้นก้นก็จะเป็นก้นหอย
ครับ
นะครับแต่นี่ก้นเขาบุ๋ม
คั่ว
ขั้วขั้วเขาจะใสอย่างเงี้ยครับ
คั่วใส
ครับแล้วก็
อ่า
ไม่ไม่โปน
ไม่โปนตรงตรงเนี้ยนะตรงข้อนี้นะฮะ
นะครับ อ่าตรงเนี้ยตรงตรงตรงปลิงเนี่ยเขาเขาไม่โปน
อ่ามันจะไม่โปนออก ครับ
เขาจะเรียบเรียบ
อืม
แล้วก็หนามเขาเนี่ยการการเรียงหนามฐานหนามแล้วก็ปลายแหลมเนี่ย
ครับ
เขาคล้ายคล้ายคล้ายๆรวง แล้วรวงเนี่ยเขาเขาจะมีลักษณะที่มีสีแดงแต้มเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนมีมีมีสีกล้านเป็นเป็นสีที่ออกเฉดเป็นเป็นสีน้ำตาลแดงเนี่ยครับ
อืม อ๋อตรงหนามเนี่ยนะฮะ อ่าอ่า
แล้วก็มีมีสองลักษณะก็คือบางบางลูกก็จะแดงทั้งลูกเลยบางลูกก็จะเขียวเอ่อสมัยก่อนเนี่ยก็จะให้เครดิตกับความคม
อ๋อ ครับ
ของหนาม
อืม
คือเขาจะเรียกทุเรียนนอกทุเรียนในคือทุเรียนนอกก็คือทุเรียนที่เอ่อมาจากต่างจังหวัดหรือ
อืม
แบบปลูกไปเชิงเดี่ยวเนี่ยมันจะถูกขนส่งหนามจะช้ำ
ครับ
คือช้ำเพราะการขนส่ง
ขนส่งอืม
โดนหนามลูกอีกลูกหนึ่งเพราะการเรียงเนี่ยตำ
ครับ
แล้วหนามตัวเองก็หักย่นบางที จากการโยนจากการอะไรต่างๆไม่สวยแล้วมันจะช้ำ
อ่างั้นไม่สวยละ อ่าอ่า
ขั้วเนี่ยก็จะ